สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันอาทิตย์นะครับมาเลวันอาทิตย์ของวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะ มาเลวันจะมีทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ เข้าอยู่นะใครโชคดีบ้างใครโชคดีมีใครโชคดีไหม เข้าเต็มๆเลยนะครับ เข้าล่างนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่ะมาจดอะไรวันนี้มีอะไรบ้างครับ วันนี้มี7กับ8นะ คู่กับเลขต่ำนะครับ72 73 74นะครับ2 3 4นะต่ำนะ82 83 84ครับ มาเนี้ยครับจดเอาเลยครับรูด ใครจะรูดก็รูดใครจะวิ่งก็วิ่งใครจะเจาะก็เจาะนะครับใครจะวินก็วินนะอย่าเอาทั้งหมดนี้ไปนะขาดทุนนะครับประมาณนี้นะครับ ชอบ7ก็รูด7หรือจับคู่ทุกอันเลยก็ได้ ประมาณนี้ครับ เก็บไปเลยเก็บไปเลย โอเคนะครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ